ต้องหากระดาษข้อสอบให้ครบ10ใบ ถ้าพวกแกหาได้ก็ลองดู
เฮ้ยเสียงป้าแช่มนี่
เฮ้ย
เฮ้ย นี่
ป้า
โอ้ยพวกนายอย่ามาสายฉันบอกแล้วว่าให้มาเช้ากว่านี้หน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยป้าแช่มยังอยู่ที่โรงเรียนอยู่เลย
ดีไปดิ
เอ้า
พอดีเราติดละครหลังข่าวอ่ะ
เฮ้ยแล้วนายจะติดละครทำไมข้อสอบที่พวกเราเนี่ยจะโกงอ่ะมันอยู่ที่นี่ตั้ง10แผ่นตั้งแต่ข้อ1ถึง100ถ้าเกิดว่าเราได้แล้วก็พวกเราจะกลายเป็นเด็กหัวกะทิฉันถามไอ้
โอ้พอดีเลยจบสี่ทุ่มครึ่ง
อืม
แว่นมาแล้วไอ้แว่นบอกว่านั่นน่ะคือเฉลยข้อสอบของแท้เลย
แต่ตอนเนี้ยเราไม่ได้หัวทิเราหัวเน่ง
ว้าว
เราหัว
อ๋อ
ใช่
เน่งกันสามคน
ใช่แต่พี่กิตมีผมอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
นายนี่ปลูกผมชนะแรงแรง
แสดง แสดงว่าเขา ไม่ค่อยกลัว
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรเท่าไหร่อุ้ย
เดี๋ยว
อะไรอะไร
อะไร
ป้าแช่มป้าแช่ม
พวก
ป้า
ป้าแช่มป้าแช่ม
เด็กอยากมาขโมยกระดาษข้อสอบเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
ขอวิ่งหาใครอ่ะ
ตามชาโม่ไปอ่ะ
ตอนนี้แหละพวกเราไปหาที่ซ่อนก่อนพี่กิตมา
อือ
ตามคุณ
โอ้โห ฉันได้ยินเสียงเขาปากระทะใส่พี่โม่ด้วย
อ้าวทำไมมันเห็นผมอ่ะ
นาย ให้ตายเถอะ หากเราจะซ่อนตรงไหนดีตรงนี้มีกล้องวงจรปิดถ้าป้าแกเข้าไปในห้อง
ต้อง
security แล้วก็
โอเคดีโอเคดี
นี่เข้าไปในห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำเหรอ
ไปห้องน้ำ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 เดี๋ยวผมไปช่วยชาโม่ก่อนได้ไหม
พวกนายอยู่ไหน พวกนาย
ผมไปช่วยชาโม่ก่อน
พี่โม่รอก่อน
โอ้100 เมตรเลย
กำลังคลานไป
ขานมา
ป้าแช่ไปหรือยังอะพี่โม่
ไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้สิ่งที่พวกเราต้องทำคือพยายามที่จะรักษา แสงไฟไว้ไม่ให้ป้าแช่มเห็นแล้วก็หากระดาษข้อสอบให้ครบ10ใบพวกเราจะสามารถออกจากโรงเรียนนี้ได้แล้วก็กลายเป็นเด็กหัวกะทิ
ใช่ ป้าแชมป์เขาเอากระดาษข้อสอบมาซ่อนในห้องน้ำป่ะลองหาดูดิ
ไม่มีอ่ะฉันลองดูแล้ว
เฮ้ยป้าแช่มมาแถวเนี้ย
ถ้าเขามีเนี่ยเขาน่าจะเอาใช้กระดาษข้อสอบ
ถ้าป้ามา
เอาเช็ดตูดแล้วล่ะ
วาย
ฉันดูในห้องน้ำนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคชาโม่อยู่เฉย
ห้องน้ำชายในโถฉี่ไม่มี บนโต๊ะในห้องน้ำก็ไม่มี ฉันคิดว่าในห้องน้ำเราน่าจะพอซ่อนป้าแช่มได้อยู่แบบนี้ เห็นไหม
ห้องน้ำได้อยู่ห้องน้ำได้อยู่
เมื่อคืนไม่มีใครเห็น เฮ้ย คน
ว่าไง
ว่า
ไทเลอร์
ฉันน่ะค้นพบอะไรบางอย่างถ้าเกิดว่าพวกเราปิดไฟอ่ะดูที่ซ้ายล่างเห็นเปล่า
อ่า
ดวงตามันจะแบบทำให้ป้าแช่มมองไม่เห็นพวกเรา
อ๋อ
อ๋อนี่ไงอ๋อโอเคโอเคโอเค
มา ว้าย
วาย
อะไรอะไรอะไร
นึกว่าป้าแช่ม
ฉันไม่ใช่ป้าแชมป์ฉัน
หัวโล้นเหมือนกัน
ลุงโชย
เฮ้ยพวกนายพวก
เฮ้ย
ลุยโอย
นายมาห้องนี้
ฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆด้วยปิดก่อน
พวกนายเห็นเราไหม
ว่าไง นายอยู่ไหนอะพี่โม่
ที่เรากระพริบกระพริบอยู่เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บส่งสัญญาณมอส
เราไม่เห็นนะสิ
รหัสมอส
อ๋อเห็นแล้ว
ปุ๊บปุ๊บมาห้องนี้มาห้องนี้มาห้องนี้
หวัดดี พวกเรายังไม่ได้เข้าไปในห้องพละเลย
เข้าไม่ได้เพื่อน
อ๋อเหรอ
ห้องนี้ห้องใครอะ
ห้องครูใหญ่
อุ้ยห้องครูใหญ่
เฮ้ย
ฉันว่าห้องนี้แหละ
เฮ้ยห้องครูใหญ่
คือแหล่งที่
มีกุญแจครับทุกคน
ซ้อม
ใช่
กุญแจ hallway A key
พวกเราจะซ้อมโดยการแอบซ่อนเข้าไปในใต้โต๊ะครูใหญ่แล้วก็ดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยครูจะซ่อนกระดาษข้อสอบไปที่ไหนดีแม่
ได้ เดี๋ยวนะพวกนายเข้ามานี่ปิดประตูยังเนี่ย
โอ้
ยัง
ปิด
อุ้ย
เราปิดเรา
แล้ว
แล้วปิดแล้ว
ปะโธ
ปิดแล้วเราปิดแล้ว
่ ฉันเป็นคนปิดกับมือ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เสียงอุปแช่ม
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
เสียงป้าแช่มอยู่ใกล้อะเขาเป็นอะไร
ป้าแช่มคำราม
ฉันกลัว
แต่เราอยู่ในห้อง
แล้วนายจะเปิดไฟทำไม
แล้วไฟมันคงไม่เล็ดลอดออกไปมั้ง
ไม่รู้
เดี๋ยวไม่เห็นไงเดี๋ยวไม่เห็นไง
ผีมาผีมา
เฮ้ยยังมีป้าปิดไฟ
เสียงอยู่ใกล้นะ
เหมือนป้าแช่มเปิดประตูเข้ามานะหรือเปล่า
ไม่เปิด
บ้าป้าเปิดประตูไม่ได้เอ้ย
เฮ้ยเปิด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  โอเค
ใครอะ
ใคร
พี่
คือแจ็คพอตใครคือแจ็คพอตใครคือแจ็คพอต
ไม้เราอย่าขยับนะ เราอย่าขยับนะเพราะเราอยู่ตรงนี้
ไม่รู้
นิ่งไว้นิ่งไว้เออนิ่งไว้
<laughs> ไป
อุ้ยเสียงแชมป์
กันดีกว่าวู้ฮู้ ปิดประตูลาก่อนพวกกาก เรามาหากระดาษข้อสอบกัน้ต่อดีกว่า
โอ
ในห้องถ่ายเอกสารที่ไม่มีอะไรเอ้ย
เอามีคนโดนชาโมคุง
ทำไมเห็นอีกแล้ว
พี่โมโดนจับไปแล้วอ่ะ
เราเปิดหรือยัง
ฉันว่านะ
เราเข้าไปดูไหม
ไอ้แว่นอาจจะหลอกพวกเราก็ได้อาจจะไม่มีกระดาษคำตอบว่ากระดาษข้อสอบอยู่ในนี้เลยอ่ะ
เราว่า อยู่อีกฝั่งหนึ่ง อยู่อีกฝั่งหนึ่งของโรงเรียนหรือเปล่าฝั่งนี้ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วนะใครสมุด
เอาเข้าไม่ได้ต้องหากุญแจฮอบี
เรามีกุญแจไม่ใช่เหรอ
ว้าย
ว้าย
อุ้ย
อูเจ้าอู
สวยแล้วไง พี่ไม้เดินไป
อ๋อ
จา
แล้ว
อูจา
ฉัน
เออ
ป้ามุมตึกอ่ะฉันเดินไปจ้าพอดีเลย
โอ้โหแล้วดูเดินสวดทรงองค์เอวมาแถวๆนี้ด้วย พี่ไม้ในคลานมาได้ไหม
อยู่ไหนอ่ะฉันไม่เห็นท้องนายเลย
เดินมาเลยตรงทางออกเดินตรงมาเรื่อยๆระหว่างนี้ ฉันบอกแค่ว่าป้ากำลังเดินมาหาฉัน
ป้าเดินนะ
กั้นหายใจ
อ๋อนายอยู่ตรงนั้นเหรอ
อย่านะ โอ้
โอ้โห
มีใครโดนมีใครโดน
ฉันเอง
สล็อต สล็อตโดน
ให้ตายเถอะฉันอุตส่าห์เก็บเงียบงำแล้วสงสัยในตาฉันเนี่ยมันจะเปล่งประกายเกินไป
โอเค
หรือไม่ก็หัว
อาจจะใช่สะท้อนกับแสงไฟนีออน โอ้โห หัวใจฉันเต้นแรงมากเพราะว่าโดนตบไปที่กระบาลดังเพี้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ ยเฮ้ยอยู่ดีๆป้าแกก็คำรามขึ้นมา
ป้าอยู่ใกล้นะ
โอ้โหโหโห
ผมออกไปผมจะเจอไหมเนี่ย
เฮ้ยป้าวิ่งหาใครอ่ะป้าวิ่งหาใคร
ไม่รู้ทางฝั่งเดียวกับพี่ไม้อะ
ไม่รู้ผมแอบอยู่ในห้องน้ำ
มีใครอยู่แถวนี้บ้างไหม ช่วยฉันที
เดี๋ยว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 
โอ้ยเอา
เอาตามไม้โดนอีกแล้ว
สวยแล้วตอนนี้เราเหลือแค่พี่กี่คนเดียวแล้วอะ
เหลือผมเหลือผมเหลือผม
จะไปหาสล็อต
ตามไม้เดินกลับมา
เอา ไหนตะเกียบ
แป๊บนะแป๊บนะ
ตามไม้เปิดไฟแล้ว
โอเคป้าเดินเข้าไปในฮอบีนะ ฮอซีฮอซี
โอเค
มีกุญแจฮอเออะ
ใครอยู่ใครนะอยู่นิ่งๆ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 เฮ้ยจะชุบฮัลโหลมันปล่อยปล่อยอย่างเงี้ยปล่อย
เอาเหรอเอาเหรอเอ้ยฉันก็นึกว่าตรงนู้นโทษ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 
โอ้ย
ทุบเร็วๆหน่อย เร็วกว่านี้
เฮ้ยงั้นเดี๋ยว
นั่นถ้านายไม่เดินเนี่ยเสร็จไปนานแล้วเนี่ย
นายเดินไปฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวเรากดออดเรียกป้ามาเอาเลยนะ
ได้ได้
เรากดออดนะ 1 2 3
จัดไป
เออเรายังมีออดโรงเรียนอยู่นี่นา
เข้าไปเข้าไปเข้าไปไป
เข้ามาดูในห้องเรียนครับผม ห้องเรียนนี้ไม่มีใครทิ้งกระดาษข้อสอบไว้เลยอะ
รีบไปรีบไป
ตรงนี้ก็ไม่มี เฮ้ย
น่าจะใช้กุญแจฮอเอไปก่อนนะ
มันอยู่ในโซน A โซน B หมดเลยนะเนี่ย
ไอ้แว่นมันไม่ได้หลอกเราแน่ใช่ไหม
เราไปเถอะ
ฉันก็คิดว่ามันไม่หลอก ถ้ามันหลอกมันโดนแน่
เราก็ต้องเข้านี้ใช่ไหม
พวกเราทุกคนจะเอาหัวโหม่งมัน
ตอนนี้เรา
แต่ว่าฉันยังไม่รู้นะว่าชั้น2เนี่ยเราต้องเปิดทางไหนบ้างอะ กระดาษข้อสอบก็ยังไม่เจอสักอัน
เฮ้ยป้า เดินไปไหนไม่รู้
ฮะ
ป้าเดินเลยห้องที่มันมีบันทางขึ้นบันไดไปแล้วอะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อุ้ยนี่มันข้อสอบสังคม
ไหน ว้าว
เย
หนึ่งแผ่น
้ ฮ่าฮ่า
เรียบร้อยหนึ่งวิชา
ฉันบอกเลยสังคมฉันคะแนนเต็ม10แน่นอน
เฮ้ยแต่ในนี้เราอาจจะต้องทำผิดสักข้อหนึ่งไหม
อืม
เออ
จริงๆสังคมอะเต็มเกรด A ฉันได้เกรด S
S เลยเหรอ
เงินขึ้นมาเลย
นี่คือยังไงทำเลย
ทำเลย
อันนี้เกรดหรือเลทกาชาขอโทษ
<laughs> SSR
มาแล้วครับ
โอ้
เหมือนป้าเดินมาคุณอยู่ไหนกันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงปะ ฉันว่าได้ยินเสียงป้านิด
ไม่รู้ดับไฟก่อนแล้ว
ปิดไฟไว้ก่อนนะปิดไฟก่อนนะ
นึงนะ โอ๊ย
มีไหม
อุ้ยมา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 
พี่โม
กำลังเดินมาเลยแต่ไกลอยู่
อย่าอยู่ข้างเพื่อนเลยนายไปเลยนายไปเลย
ไกลอยู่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  ผมเข้าห้องในสุดเลยแหละ
ก็ไม่แน่ว่าป้าอาจจะตามกลิ่นมาหรือเปล่าชาโม่ชอบทิ้งกลิ่น
ฉันได้ยินเสียงป้าเปิดประตูไล่เลย เป็นไปได้ไหมว่าพวกเราจะรอด
ไม่รู้
ได้ยินเสียงเดินหรือเปล่านะ
ผมไม่รู้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่ได้ยินเสียงป้าแล้วครับ ฉันออกไปดูนะ ทาดาน พี่กิต
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เพื่อนรอด้วยเพื่อนรอด้วยเพื่อนรอด้วย
พี่กิต กิตมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อุ้ย
อะไรอะไร
มามา
มาจากไหน จากทางไหน ไม่รู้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 พี่โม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 ไม่รู้อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันมันกว่า
ไม่รู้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  ผมไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
โอ้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ห้องนี้ห้องนี้เป็นห้องไอ้นี่ในสุด แอบง่าย
โอเคโอเค
เดี๋ยวปิดประตูนี้ก่อนเข้ามาเข้ามา เออเนี่ยเราปิดประตูด้วยเขา
ไม่แต่ถ้าตายที่ตายหมดเลยนะ
เอ้ยถ้าอยู่ในห้องนี้ก็ไม่เห็นหรอกมั้ง
โอเคฉันจะพยายามเชื่อนายแต่เราต้องฟัง
เออ
จะไม่เห็นนะ
เอางี้เอางี้ตอนนี้เราคุยแผนกันก่อน
เสียงประตูให้ดีดี โอเคแผนเรา
อาๆ
เรามี
คือ
กุญแจอะไรบ้างนะ
เรามีกุญแจขึ้นจะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปิดไฟปิดไฟ
อุ๊ยๆ เอาล่ะ
อุ้ยเชื่อฉันไหมว่าป้ามาแน่พี่โมอย่าเอา
อุ้ย
เอาละ
หัวล้านมาชนฉัน
All can you eat
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่ง ไว้
All can you eat คุณเลือกได้เลยว่าจะกินคนไหน
อย่าพูดจะพูด
เฮ้ยเฮ้ย ห้องในสุดป้าไม่เข้า
อ้าว
เฮ้ยสุดยอด พี่โมเกมของนายนายดูเกมออกจริงอะ
เฮ้ย เป็นไง ใช่
ตอนนี้กุญแจ A กับ S อะ A กับ S คืออะไรอะ
เออมันคือกุญแจอะไรบ้าง
S คือชั้น 2ฉันว่า
อ๋อ Stairs โอเค
หนังสือเนี่ยอาจจะอยู่ที่ชั้น2ก็ได้แล้วก็หากุญแจเปิดโซน B กับโซน C มาเหลือแค่2โซนที่เรายังไม่ได้เปิด
โอเค แล้วเราจะลุยชั้นสองเลยไหม
ฉันลุยแน่แต่ตอนนี้ฉันต้องหาทางที่จะหนีป้ายได้ก่อน ว้า
อุ้ย
อูเรอูเรอูราอูเรอูรา
พวกนายเดี๋ยวพวกนายช่วยกันด้วย
มีคนโดนหนึ่งคน
อ่า
<laughs>
ฉันจะไม่ให้พวกแกออกจากที่นี่ ป้าเอ้ย ป้าทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันฮิวตัวเองได้แต่ฉันต้องให้เพื่อนฮิวดีกว่ามาเร็วเพื่อน
แป๊บแป๊บแป๊บ
โคตรแผลบๆเลย
ดูต้นทางแป๊บ มองซ้าย มองขวามองหน้ามองหลัง โอเคทุกคนมาชุบฉันได้เลย
โอเคเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาข้างในก่อน
ฉันกำลังดูต้นทางไง
เร็ว ไม่ต้องดูเข้ามาเลย
โอเค ชุบเลยชุบเลยชุบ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 
ชุบอยู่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 
Hallway B
เห็นตรงนี้นายก็เหนียงยานเหมือนกันนะ
ช่วงนี้ นอนเต็ม
โอเค เฮ้ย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 
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ฉันเองฉันเอง
เออ
ฉันจะล่อมันไปพวกนายหาทางอีกทางหนึ่งเลยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน
อีกแล้ว
ไม่รู้
ที่ทางอื่น
แอบแล้ว
ว้าย
เสียงดังช้อง
เหมือนป้าปลาของป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมีตู้ล็อกเกอร์ด้วยนี่หว่า
เข้าได้ปะล่ะ
ให้ผมใช้ตู้แล้วก็เกอร์นั้นหลบ
เราสามารถหลบในตู้ล็อกเกอร์ได้ทุกคน
ตัวล็อกเกอร์สีอะไรสีฟ้าเหรอ
สีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
โอเค โอกาสรอดเราก็จะมีมากขึ้น
เหมือนป้าจะเดินไปทางอื่นแล้วนะ
เอ้าเดินมาไปมาเจอกุญแจฮอบี
เฮ้ยฮอบีเหรอโอเค
เฮ้ย โคตรดี ฉันเปิดกุญแจชั้นสองไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ป้าเดินไปที่ประตูทางออก
โอเค
ฉันพยายามคืบคลานไป โอ้ ดูนั่นสิไฟที่กระพริบกระพริบนั่นส่งสัญญาณได้แล้วว่าป้าไปแล้ว
ดีดี
เฮ้ยผมเจอ ข้อสอบวิชาพละ
เฮ้ยพละเหรอ สุดยอด
เออ
นายอยู่ไหนอะน่ะ
ฉันเปิดกุญแจประตูไอ้นี่แล้วนะประตูขึ้นบันไดกับลงบันไดอะ
เฮ้ย ผมเจอข้อสอบในห้องน้ำอะเก็บเลยไหม
ฮะ
เฮ้ยวิชาอะไรอะในห้องน้ำอะ
ใครมาซ่อนไว้อ่ะ
อ่า
สุขศึกษา
วิชาสุขศึกษา
เฮ้ยฉันอยากให้พวกนายมาดูมากเลยว่าด้านล่างสุดอะห้องใต้ดินของโรงเรียนมันเป็นโรงอาหาร เฮ้ยอะไร เสียงใครอะป้าเหรอ
ใครอะ ป้าไม่รู้อยู่ไหน
เฮ้ยป้าคำรามแรงมากฉันจะอยู่ชั้นล่างเลย
นายอยู่ไหน ไปยังไง
ฉันเปิดประตูทางบันไดแล้วด้านล่างสุดจะเป็นโรงอาหารอุ้ย เฮ้ยพวกนายในโรงอาหารมีเลือดที่ขยับได้ด้วย
เลือดที่ขยับได้คืออะไรวะนะ
เลือกขยับได้
มีเอเลี่ยน
แป๊บนึงนะผมเห็นป้าอยู่ในโถง
โอ้ย นี่มันสยองเกินไปแล้ว ไม่แน่นะว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตอะไรที่โดนตู้ทับนี้แล้วมันคือเผ่าพันธุ์ของเอเลี่ยนเขาเรียกว่าสปีชีส์ปีศาจ
ไปซี่แซมแซม
เฮ้ย
เอ้ย
อ้าว
โดนป้าแล้ว
โอ้ย
โอไกลอยู่นี่หว่า
โดนฆ่าไปแล้วหนึ่ง
อ่า
ฉันพยายามหาของจากใต้ดินก่อนนะ
ป้า
โห
ป้าปิดประตูไว้ให้ผมออก
ไม่มีอะไรเลย
ป้ามหาภัย
มันมีอยู่แค่อย่างเดียวคือ med kit เต็มไปหมดอะเต็มโรงเรียนเลยแสดงว่า
อุ้ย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 
ต้องมีคนโดนทุบหัวเยอะมากเขาถึงซื้อกระเป๋าพยาบาลเยอะขนาดนี้
ใช่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวผมทุบตัวเองพวกคุณไปหาที่อื่นเลย
เยอะเยอะ โอเคโอเคโอเค
โอเคเลย
เฮ้ยเจอแล้ว วิชาภาษาอังกฤษ
เฮ้ย
เย้เอ้ยเอ้ย
คุณฟิตฟอร์ไฟอ่ะ
พวกนายฉันรู้สึกเหมือนฉันไม่ปลอดภัย
ป้าอยู่ข้างล่างป้าอยู่ข้างล่างป้าอยู่ข้างล่างนายอยู่ข้างบนไม่เป็นไรป้าอยู่ข้างล่าง
มันมีเสียง เอาเหรอ โอเคได้เลย
ข้างล่างเลยเหรอ
ข้างล่างเลยมันไล่ผมอยู่
โอเค
ห้องเรียนข้างล่างห้องเรียนข้างบนคือแบบว่าใหญ่มากอ่ะ
ผมเห็นป้าแล้ว
ฉันอยากให้พวกนายมาเห็นจังเลยว่าห้องเรียนข้างบนมันใหญ่แบบโคตร
พวกนาย พวกนายขึ้นมารับฉันหน่อยได้ไหม
ฉันอยู่ข้างบนเหมือนกันพี่โม่นายอยู่ไหน
เออเอออยู่ทางหน้าทางเข้าฮอซีอ่ะ
โหฉันจะรู้ไหมเนี่ยว่านายอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวฉันพยายามตามหานายแล้วกันแต่ก่อนอื่นฉันต้องตามหา
เออ ตรงกลางเลย
ข้อสอบก่อนเพราะว่าฉันอยากสอบผ่าน
เราอยู่ตรงกลางเลยนาย
อย่า
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปหานะ
ฉันล่อป้ามาตรงห้องฉัน
เราอยู่ห้องเรียนอ่ะ
นายไม่ไปนะ
ฉันก็อยู่ห้องเรียนเหมือนกันนายเห็นไฟใช่ไหมผิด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 
ไม่เห็น
งั้นแสดงว่านายอาจจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเรา <gasps> เจอแล้วข้อสอบอีกอันหนึ่ง
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
วิชาอะไรวิชาอะไร
ภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่น
เฮ้ย
โอไฮโยโกไซบาสึ
มีภาษาญี่ปุ่นด้วย
ผมอยู่หน้าทางลงทางขึ้นอ่ะ
ไฟใครเนี่ยใครเข้ามาใครเปิดไฟ
ไม่รู้ฉันเหรอ ฉันไม่ได้อยู่กับใครเลย
เฮ้ยผมเจออ๋อ
ตอนนี้ฉันเข้ามาในห้องน้ำชั้นสองด้วย ใครจะบ้าเอาพวกแบบว่ากระดาษข้อสอบไปไว้ในห้องน้ำชั้นสองเนี่ยฮะโอ้โหมีคนไปลาดซ่วมด้วยเนี่ย
นายอยู่ชั้นสองเหรอ
ป้าอยู่
ใช่ฉันอยู่ชั้นสองพี่โม่
ป้าอยู่แถวทางออกป้าอยู่แถวทางออกครับ
นายเห็น
โอเคเยี่ยม
นายอยู่ไหนเราอยู่ชั้นสองเห็นไหม
งั้นเรามาเจอกันที่ชั้นสองไหมทุกคน
ห้องน้ำ กำลังไปกำลังไป
จะหา ทางขึ้นชั้นสองอยู่ไหน
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ เฮ้ยหวัดดีหวัดดี
สวัสดีพี่โม ว้ายพี่โมนายพานายมา
อุ้ย
นายพาใครมา
ไม่ได้พาเพิ่งขึ้นมาเอง
โอ้โหฉันได้ยินเสียงป้าคำรามน่าจะคำรามพี่กิตนะ
ผมอยู่ห้อง security
เขาคำรามพี่กิตพี่กิตดูกล้องให้หน่อยดิว่าตอนนี้ป้าอยู่ที่ไหนอะ
เก็บแบบ
โอ้ย ไปอยู่กับผมไปอยู่กับผม
อยู่ตรงกลาง
คุณอยู่ชั้นไหน
ไม่อยู่ชั้นล่าง
ชั้นไหนไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าจากที่ฉันได้ยินน่ะน่าจะอยู่ใต้ล่างเรา
อ๋อ
คือเสียงมันคำรามดังมาก อุ้ย
ผมได้ยินแต่เสียงแต่ผมไม่รู้อยู่ไหน
มีการทุบด้วยพี่ไม้ พี่ไม้ขึ้นมาบน ชั้นสองได้ไหมชั้นสองมีที่จุกเยอะมาก
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้โอ้อะ
โอ้ตอนไม่โดนแล้วตอนไม่โดนโดนตรงทางขึ้นบันไดเลย
ว้าย
โอ้โห
พี่โม่ เราต้องไปกอบกู้ชีวิตพี่ไม้นะ
อ่าฮะ
ปิดประตูอันหน้าฉันด้วยโอ้เปิดเอา
นายมีเบ็ดคิดไหมพี่ไม้
มี
โอเคงั้น
อยากขึ้นไปช่วยแต่มัน
ตอนนี้นายต้องช่วยเหลือตัวเอง
นายอยู่ไหนดีกว่าสล็อต
ฉันลงมาด้านล่างตอนนี้ฉันเห็นพี่ไม้แล้วฉันมารับพี่ไม้นายอยู่ข้างบนนะ
เอา โอเคโอเค
พี่ไม้
ผมแอบอยู่ข้างบน
ฮะ
สวัสดี
ดิเอาอยู่ไหนนะ
ฉันอยู่นี่
โอ้
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเราเหลืออีกแค่5
ไม่ใช่
อันเท่านั้นนะ เราต้องรีบก่อนที่ป้าแกจะแบบตบพวกเราจนหัวแตกตาย
คลั่งเหรอ่ะ ป้าจะคลั่ง ไหนพาเราไปที
ตามฉันมา เฮ้ยประตูห้องเรียนตรงนี้เราเข้าหรือยังอะ โอ้ my god
มีไหม
ไม่มีเลย
เราคิดว่าชั้นสอง
มาเดี๋ยวเราไปรวมกลุ่มกันชั้น2นะ
ชั้นสองไม่มีกุญแจเลยเหรอ
ไม่มีเลยอ่ะฉันพยายามหาแล้ว แต่ว่าไม่แน่เราอาจจะยังไม่หาพวกตามตู้ตามเตียง
แล้วชั้น
มีเตียงไหมเนี่ย
อืม
ใต้ดินน่ะ
อันใต้ดินไปยัง
โรงเรียนมีเตียงด้วยเหรอ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหสวัสดีป้า
โอ้ก็ว่าป้าหายไปไหน
สวัสดี
สวัสดี
พวกแกลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้เกรียน ฝันไปเถอะไม่มีทางลงเด็ดขาดจ้า เฮ้ยกุญแจ ฉันเจอกุญแจแล้วเป็นห้อง office room อ่ะ
เฮ้ยห้องไอ้นั่นครูใหญ่ปะ principal
ใช่
แต่ผอ
ห้องครูใหญ่อยู่ตรงไหนมีใครเจอห้องครูใหญ่บ้าง
ห้องสอบผอ
อยู่ชั้นล่างไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เหมือนป้าแกจะเดินขึ้นมาหาฉันนะ
เอ้าเจอ
ใช่หรือเปล่า
ข้อสอบภาษาไทย
ว้าวภาษาไทยเหรอ โอเค
ใช่ดูที่คอควาย
ว้าย
เอ้า
ป้ามานี่เลยมานี่เลย แน่จริงก็เข้ามาแน่จริงก็เข้ามา ฉันจูกับป้าอยู่ ปิดประตู
หวยโซ่เทียนเหรอ
เปิดสัญญาณอันตรายเปิดสัญญาณเตือนภัย
ไม่เห็นนายจุกอยู่
ฉันจะพยายามจุกอยู่ฉันจะลงไปข้างล่างพวกนายเอาชีวิตรอดให้ได้นะ
ฉันอยู่ในตู้สีฟ้า
ไม่นะ โอ้โหฉันแอบเห็นใต้กระโปรงป้าด้วยฉันบอกเลย เหี่ยวมากหนังเหี่ยว
สิวไหมสิว
ต้นขาของป้าเหี่ยว
นึกถึงขาหมูเยอรมัน
โอ้โห คือป้าแกปากระทะใส่ฉันอะ
อยู่ชั้นล่างเหรอป้าอยู่ชั้นล่างป่ะ
ใช่ฉันอยู่ชั้นล่าง ฉันกำลังขึ้นไปข้างบนนะทุกคนเตรียมตัวรับแรงกระแทก
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเสียงป้าหายไปแล้ว
ต้องหาล็อกเกอร์ต้องหาล็อกเกอร์หรืออะไรสักอย่าง
เฮ้ยเสียงป้าหาย
เฮ้ยอะไรวะนี่
สวัสดี อยู่ในตู้เมื่อกี้
ฉันได้กุญแจห้องครูใหญ่มานี่ไงห้องนี้เลย
ไหน พวกนายอยู่ชั้นล่างเหรอ
เฮ้ยนี่ไงใช่ปะเนี่ย
นี่ฉันอยู่ข้างบนสุด ตอนนี้เป็นเวลา
ไม่ได้ยินเสียง
เฮ้ย
2:00แล้วเพราะเราเหลือเวลาอีกไม่มากก่อนที่โรงเรียนจะเช้าไม่งั้นครูคงมาเจอแน่
นี่ไงนี่ไง
นั่นแสงไฟใครอ่ะ
โอ้
วิชาอะไรพี่ไม้
อุ้ย วิชา
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ผมหลบก่อนแล้ว
อันนี้เมื่อกี้วิชาสปช
ผมเห็นป้า
สปช
สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตโอ้โห
โอ้โหสุดยอด
เก่ามาก
ห้องคอมนี่จริงๆนะฉันคิดว่า
ป้าอยู่ชั้นสอง
บางทีกุญแจอาจซ่อนไว้อยู่ตรงแบบในเคสคอม
ช่วยชาโม่ไม่ได้ป้าอยู่ชั้นสอง
เอ้า
เฮ้ย
ไม่เจอกุญแจเลย
จะตายแล้ว
คนชั้นหนึ่งกดออดทีได้ไหม
เฮ้ย ให้ตายเธอตรงนี้ไปไม่ได้ กดอ่อนแล้วฉันกับพี่กิจพยายามล่อมันอยู่
โอ้
ไปเลยไปเลยไปเลยฉันอยู่กับมัน
ไม่ทันแล้วไหมเนี่ย เพื่อน
กำลังไป
no
100 เมตร ไกลจัง
no
เฮ้ยจะมุด
โอ้โห100 เมตรเลยเหรอ
ใช่
ไม่ทันแล้ว
ไหนวะเนี่ย
ไปพี่โม
ชั้นสามเหรอเนี่ย
โอ้ยพี่ผม
ชั้น 3ไปพี่โมตาย
เออ
เฮ้ยผมล็อกหลบกับป้าอยู่ล็อกหลบกับป้าอยู่
พี่โมตายไปแล้วทุกคนพี่โมตายไปแล้ว
ตื่นดึงตึงตื่นดึง
โอ้
ใช้ Roblox เกิด
โอ้ no
Robux เกิดได้ไหม
เฮ้ยโอ้โห
เกิดได้ไหมล่ะ
ไม่รู้ได้ไหมอะ
ไม่ได้
เหลือเล่มเดียวเองเนี่ย
ตายแล้วตายเลย
โอ้ยเล่มสุดท้ายเล่มสุดท้ายต้องอยู่ใน hall B อย่างแน่นอนเอ้ยเล่มสุดท้ายมันต้องอยู่ใน hall C อะแต่เราหากุญแจไม่เจอ
ออซี
พยายามเช็คอยู่
เฮ้ย
ฮะ
อะไร
ทุกคน
อะไรอะไรอะไร
ไปเลย
ฉันเจอสมุดเล่มสุดท้ายกับกุญแจ
เอ้า
อยู่ด้วยกันเลยเหรอ
นี่อะไรอ่ะ
อยู่ด้วยกันปะโถอยู่ข้างห้องครูใหญ่
แล้วอย่างนี้ยังไงต่อ
โอ้โห
โอ้ นี่ไงเล่มสุดท้ายแล้วเนี่ย
อยู่ไหน แล้วกุญแจอยู่นี้เลย
ใช่ฉันเก็บมาแล้วเป็นโถงทางเดินซี
งั้นนายเก็บเลยดิ
สมุดอะ
เก็บอันนี้เลยนะ
เออรีบกลับบ้านกันเถอะ
เลย
ดูก่อนนี่มันวิชาอะไรเนี่ย โอ้ วิชาสมบัติผู้ดี
อุ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
เฮ้ย โอ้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 
เอ็กซิกเหรอ
เหมือนว่าป้าน่าจะ ป้าน่าจะรู้กัน
ไปป้าอยู่ข้างบน
ทุกคน พร้อมยัง
เฮ้ยพี่กิตมา
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย ถอยหลัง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 
แกจะออกไปเหรอไม่ให้ออกหรอกเฮ้ยพี่กิตไม่ปิดประตูล่ะ
ลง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  ป้าตามมาไม่ทันหรอก
คนเร็ว
เอาเลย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 
เร็ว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 
วู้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  พี่ไม้พี่ไม้มาเร็ว
เดี๋ยวป้าตามแล้วป้าตามมาแล้ว
ฉันอ
ทางออกทางออกพี่
เร็ว
ยู่นี่ฉันอยู่อยู่แล้วฉันอยู่อยู่แล้วหมายมาแล้ว
ไม้ทางออก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยป้าระวังระวัง
ไม่ห้ามออกไปสวยแล้ว
เร็ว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 ทางออกเร็ว
ฉันได้กระดาษแล้ว10 ใบพวกเราเนี่ยจะสอบผ่าน100
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
คะแนนเต็ม
โอ้
เฮ้ยป้ายืนนิ่ง ป้ายืนนิ่งทำไมอะ
อยู่นิ่งสิพวกเราออกไปแล้ว
ว้ายป้า ว้าว้
เย
เย้ และแล้วนะคะพวกเราเนี่ยก็สามารถออกมาจากโรงเรียนจนได้ค่ะพร้อมกับกระดาษข้อสอบ10 อัน
ว้าว
บอกเลยปีนี้เกรดสี่ทุกวิชา
แน่นอน ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แป้งด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนจะบอกว่าเกมนี้พวกเราก็เคยเล่นในเวอร์ชันของ
ครับ
stream แล้วเนาะพอเขาเอามาทำเป็น Roblox เนี่ยมันก็สนุกต่างกันเหมือนกัน แต่ว่าก็ระทึกขวัญเหมือนเดิมนะคะใครอยากเล่นเดี๋ยวพี่แป้งทิ้งลิงก์ไว้ให้เล่นใต้คลิปนี้เลยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบา
อืม
บ๊าย
ย
บายบาย
บา ย
บายบา
ฉันจะไม่ไปขโมยกระดาษข้อสอบอีกแล้วครั้งหน้าฉันอ่านหนังสือเองดีกว่า
ย
โอ้โหเสี่ยงชีวิตอะนะ
นะ ได้ข้อสอบ10แผ่นแรกกับชาโม่
ตาย
<chuckles>